Heavy Rotation ได้เต้นตำแหน่งพี่ตาหวานด้วย แล้วก็แบบว่า สนุกมากมีตอนแบบว่ามีท่อนที่แบบว่าต้องขึ้นไปอยู่ข้างหน้าแล้วก็ตึงๆอยู่ข้างหน้ารู้สึกว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็ดีใจมากได้เต้นตำแหน่งพี่ตาหวาน ใช่ เป็นเพลงที่เต้นสนุก Heavy ดี Heavy ชอบมากๆ เย้ สนุกมาก Heavy เต้นคู่กับพี่มิโอริ ใช่ เป็นเต้นแบบไมค์คู่กันกับพี่มิโอริ สนุกมาก แล้วก็เจ็บเท้าอยู่นิดนึง แล้วก็ <laughs> จะบอกว่าคือตอนก่อนเต้นอ่ะ ก็แบบสบายดีปกติมากทุกคน แล้วอยู่ดีๆอ่ะพอขึ้นไปเพลงแรกปุ๊บใช่ปะพอเพลงแรกปุ๊บเสร็จ รู้สึกว่าเริ่มแบบว่าปวดท้องทุกคน <laughs> งงมากปวดท้องแบบเหมือนเวลาลมตีอะแล้วมันจะแบบเสียดเสียดแบบ แล้วรู้สึกแล้วคือแบบรู้สึกว่าชุด Believer อะคือใส่แล้วแบบมันรัดขึ้นมากแบบกระโปรงรัดมากแบบแน่นมากเลย ใช่ แล้วก็แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ อาจจะตอนนี้อ้วนขึ้นกว่าตอนนู้นที่วัดตัดชุด <laughs> เพราะว่ากินเยอะขึ้นนะคะ <laughs> มามีเต้คุกกี้น่ารักมากเอ้ยจริงเหรอ คุกกี้ ไม่ได้เต้นนานมากแล้วเลย รู้สึกสนุกดีน่ารัก เป็นเพลงที่แบบว่า ได้ทำท่าฟรีเยอะ น่ารัก เต้นดุกดิก เต้นดุกดิก ตอนมัสลีไม่แน่นอ่ะ ตอนมัสลีก็เริ่มแน่นแล้ว <laughs> ตื่นเต้นเออใช่แล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าเหงื่อออกเยอะมากมากเลย เหงื่อออกเยอะแบบเหงื่อแบบหยดไหลเข้าตาเลยอะแบบตอนเต้นก็คือแบบเหงื่อหยดหน้ามาเปียกไปหมดเลยทุกคน <laughs>